สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ The Tower เขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจบลงแล้วจริงๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของคุณกับเขาเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ทางฝั่งของเขา เขาคิดว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบ จบแบบไม่มีทางเริ่มต้นใหม่ และเป็นการจบที่คุณพร้อมจะพังทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ คุณไม่พร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับเขาแล้ว เขารู้สึกว่าตอนนี้ทุกอย่างในชีวิตทุกอย่างในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันพังทลายไม่เหลือชิ้นดีแม้แต่นิดเดียวนะคะ เก้าถ้วย และในขณะที่เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันกำลังพัง ความสัมพันธ์พัง ความรู้สึกของเขาพัง แต่สิ่งที่มันตรงกันข้ามกันก็คือ คุณกลับดูสวย คุณกลับดูหล่อขึ้น คุณกลับดูดีและมีออร่า มีคนพูดถึงคุณมากขึ้นในและพูดถึงแต่ในแง่ดีในแง่บวก ซึ่งมันยิ่งทำให้เขารู้สึกพังกว่าเดิม มันทำให้เขารู้สึกแย่กว่าเดิม เขาแอบส่องแอบมองคุณ เขาก็เห็นคุณใช้ชีวิตได้ปกติ ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่เคยมีปัญหากับเขามาก่อน และคนอื่นก็มาพูดถึงคุณให้เขาได้ยินว่าตอนนี้คุณดูสวยดูหล่อ คุณดูมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากเข้าหา มีแต่คนอยากเข้ามาจีบคุณ มันยิ่งทำให้ความรู้สึกที่เป็น Tower ของเขาในใบแรก มันพังมันหนักมากกว่าเดิมมากๆ มากกว่าที่คุณคิดได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันพัง พังแบบไม่เหลือชิ้นดีเลย แต่เขายังมีเจตนา มีความตั้งใจที่จะกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง เขาอยากจะมาเขียนหนังสือเล่มใหม่กับคุณอีกครั้ง คนคนนี้ยังมีความตั้งใจและเขายังเชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เรายังสามารถที่จะกลับมาเขียนหนังสือเล่มใหม่ด้วยกันได้อีกครั้งนะคะ หกถ้วย เจตนาชัดเจนค่ะ หกถ้วยคือการกลับมาของคนเก่าคนในอดีต ดังนั้นมันสอดคล้องกับไพ่ใบที่สามมากๆเลยนะคะ หนึ่งไม้เท้า หกถ้วย คนคนนี้อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง เริ่มต้นเขียนหนังสือเล่มใหม่กับคุณอีกครั้ง มันอาจจะไม่ใช่หนังสือเล่มเดิมนะคะ เพราะว่ามันพังไปแล้ว มันจบไปแล้ว ยังไงก็ไม่มีทางต่อเล่มเดิมได้ ดังนั้นเขาเลยคิดที่จะกลับมาเขียนหนังสือเล่มใหม่ร่วมกันกับคุณนะคะ เจตนาชัดเจนมากๆว่าอยากกลับมาในความสัมพันธ์ สี่ดาบ แต่ช่วงที่ผ่านมาหรือในตอนนี้เวลานี้ถ้าหากคุณรู้สึกว่าเขานิ่ง เขาเงียบ เขาเฉย หรือเขาไม่ทำอะไรเลย จนคุณคิดว่าเขาก็คงยอมรับได้แล้วกับการจบกันกับการพังกันไป มันไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ในตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร เขารู้แค่ว่าเขาอยากกลับมาหาคุณ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อทำให้ทุกอย่างมันเริ่มต้นได้ ในตอนนี้เขามีข้อจำกัดหลายสิ่งหลายอย่าง บวกกับความคิดมากคิดเยอะ กลัวว่ากลับมาแล้วจะทำได้ไม่ดีพอ กลัวว่ากลับมาแล้วจะทำให้คุณโกรธกว่าเดิม เขาเลยยังไม่กล้าที่จะทำอะไรแล้วทนอยู่กับความเครียดความเจ็บปวดเสียใจและความคิดมากของตัวเขาเอง และที่สำคัญบอกได้เลยนะคะว่าช่วงนี้เวลานี้เขาไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลย เขาใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง เครียดอยู่กับตัวเอง และสร้างความกดดันในเรื่องของคุณให้กับตัวเขาด้วยตัวเขาเองนะคะ The Emperor แต่คนแบบเขานะคะ เป็นคนที่มีอีโก้สูง มีความเป็นผู้นำ และเขาเป็นคนที่มักจะอยู่ในสภาวะที่ต้องนำคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะนำทีม หรือเป็นผู้นำในเรื่องต่างๆ ดังนั้นเขาจะเป็นคนที่ไม่เคยแสดงออกว่าร่างกายหรือจิตใจเขากำลังอ่อนแอหรือมีปัญหาอะไร เขาจะพยายามทำตัวให้คนอื่นมองเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย เขาปกติดี เขามีความสุขดี และคุณก็มองเห็นเช่นเดียวกันกับที่เขาตั้งใจแสดงออกมา คนคนนี้ไม่เคยมีท่าทีอะไรให้คุณสัมผัสได้เลยนะคะว่าเขากำลังทุกข์ใจ แต่จริงๆแล้วความรู้สึกมันพังมาก อึดอัดมาก อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเร็วๆ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ดังนั้นถ้าหากช่วงนี้เวลานี้คุณเห็นเขาเหมือนใช้ชีวิตปกติ ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไร จริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ เจ็ดไม้เท้า เขาพยายามปกปิดจริงๆนะคะ ซึ่ง The Emperor เจ็ดไม้เท้า เขาพยายามปกปิดความพัง ปกปิดความรู้สึกแย่ ปกปิดสภาพจิตใจที่ไม่ปกติของเขาในตอนนี้ จากทั้งตัวคุณและจากคนรอบข้าง เขาไม่อยากให้คนอื่นมองเห็น ไม่อยากให้คุณมองเห็น ว่าชีวิตของเขากำลังมีปัญหาแค่ไหน เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน และเขารู้สึกแย่แค่ไหนกับการที่ไม่มีคุณอยู่ รวมถึงความเครียดความวิตกกังวลที่คุณดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้น และทำให้เขามีคู่แข่งเพิ่มขึ้นแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ และเขาอยากกลับมามากๆ แต่มันยังติดปัญหาบางอย่างที่ทำให้เขายังไม่สามารถกลับมาได้ คนคนนี้พยายามแสดงออกให้เหมือนไม่เป็นอะไร เพื่อทำให้คุณและคนอื่นรู้สึกว่าเขายังปกติดีแบบที่ควรจะเป็น เด็กถือดาบ แต่จะเริ่มเริ่มมองเห็นความเป็นเด็กดื้อในตัวเขาแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะไม่ยอมอึดอัดหรือไม่ยอมฝืนทนอยู่กับอะไรนานๆ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่กับความอึดอัดใจในสิ่งที่ยังไม่สามารถทำอะไรเพื่อคุณได้ อึดอัดใจกับการที่อยากกลับมาแต่ยังหาเหตุผลหรือหาข้ออ้างในการกลับมาง้อคุณไม่ได้ดังนั้นคนแบบเขา ถ้าหากวันใดก็ตามที่ความอดทนนี้ถึงขีดสุด เขาจะเริ่มยอมยอมวางทุกอย่างแล้วใช้ความเป็นเด็กดื้อของเขากลับเข้ามาหาคุณแบบดื้อๆ กลับมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย จู่ๆทักคุณมาจู่ๆเดินทางมาหาคุณ แล้วอยากขอคุณกลับไปในความสัมพันธ์แบบคุณงงๆมึนๆ คือเขาจะไม่มีไม่มีการเกริ่นอะไรล่วงหน้าเลยนะคะ ไม่มีสัญญาไม่มีอะไรเลยหลังจากเขาทนกับความอึดอัดไม่ไหว คนคนนี้จะเริ่มดื้อ เริ่มทำทุกอย่างที่อยากทำ แล้วไม่สนใจกาลเทศะด้วยนะคะ ดังนั้นเขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณตีสองตีสามว่า คิดถึงอยากกลับมากลับมาได้ไหม ซึ่งมันเป็นเวลานอนของคุณแล้ว หรือบางทีอาจจะเดินทางมาหาคุณแล้วเจอคุณอยู่ท่ามกลางผู้คนอยู่กับเพื่อนอยู่กับ คนอื่น เขาไม่สนใจหรอกนะคะว่าคุณอยู่กับใคร แต่เขาจะพูดกับต่อหน้าผู้คนเลยว่าคิดถึงนะกลับมาได้ไหม เขาจะใช้ความดื้อของเขาในการทำแบบนี้กับคุณเลยนะคะ ราชินีถือดาบ แต่คุณก็ใช่ย่อย คุณก็มีความดื้อรั้น คุณก็มีความเด็ดขาดในแบบของคุณ เพราะการที่คุณยอมให้ทุกอย่างมันพังได้ขนาดนี้ แล้วกลับมาดูแลตัวเองจนตัวเองในวันนี้มีออร่าเยอะมาก มีความเฉิดฉายในสังคม นั่นมันคุณเป็นคนที่เวลารักก็รักสุด เวลาวางก็วางสุด ดังนั้นถ้าหากเขาทำอะไรที่มันไม่รู้จักกาลเทศะ มันจะยิ่งทำให้คุณหงุดหงิด มันจะยิ่งทำให้คุณรำคาญ และมันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมจะกลับไป และเขายังไม่โตมากพอ การกระทำของเขาถ้าหากเขามาไม่ถูกจังหวะ หรือไม่รู้จักกาลเทศะตามนิสัยของเขา มันยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อไม่ได้ เพราะคุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน ครั้งนี้คุณจะไม่ยอมให้เขากลับมาง่ายๆ มันต้องมีเงื่อนไข มันต้องมีเงื่อนเวลา แล้วมันต้องมี มันต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณตั้งไว้ในใจของคุณว่าเขาต้องทำสิ่งนี้ให้คุณเห็น แต่คุณจะไม่บอกเขาว่าต้องทำอะไร ถ้าหากเขาทำไม่ได้ คุณก็พร้อมที่จะให้เขากลับไปคิดใหม่ทำใหม่ แต่คุณจะยังไม่ยอมให้เขากลับมาในชีวิต คุณก็ดื้อใช้ได้เหมือนกันนะคะ แปดเหรียญ แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้จะกลับมา จะกลับมาทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้ เพราะว่าความจริงคุณยังรักเขาอยู่นะคะ คุณยังมีความรู้สึกดีให้กับเขาอยู่ เพียงแต่คุณอาจจะรำคาญหงุดหงิดใจ กับความเป็นเด็กกับนิสัยเด็กๆของเขาที่ไม่เคยทำอะไรให้มันดีพอ แต่เขาจะกลับมาแล้วเข้ามาทำทุกอย่างให้มันถูกให้มันควร กลับมาทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้ และทำให้มันถึงฝั่งฝันของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คนคนนี้กับคุณเคยมีเป้าหมายในอนาคตร่วมกันแล้ว เคยคิดแผนในอนาคตร่วมกันแล้ว และเขายังจำได้ แล้วเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้มันสำเร็จ ทำทุกอย่างที่เคยพูด ทำทุกอย่างที่เคยสัญญากับคุณเอาไว้ ให้มันดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ และครั้งนี้เขาจะทำด้วยความตั้งใจ และทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ด้วยมือของเขาเอง สามดาบ เขารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจนะคะ ที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เขารู้สึกผิดที่เคยทำให้คุณต้องหวาดระแวง หรือทำให้คุณต้องร้องไห้ ความพังหรือการพังในครั้งนี้มันเกิดจากตัวเขาที่ทำให้คุณไม่มีความศรัทธาในความรัก ที่เขาเผลอทำร้ายจิตใจของคุณ ที่เขาเผลอทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันแตกสลาย เขารู้ดีนะคะว่าคุณเจ็บปวดเสียใจเพราะเขามาก คุณถึงได้แข็ง คุณถึงได้แข็งได้พร้อมตัดเขาได้ขนาดนี้ นี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้เขาไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม ไม่กล้าทำอะไรที่คิดไม่รอบคอบ เพราะเขารู้ดีว่าเขาสร้างปมอะไรไว้ในใจคุณบ้าง ดังนั้นเขารู้สึกผิดกับสิ่งนี้แล้วนะคะ และนี่คือเงื่อนไขที่จะทำให้เขากลับมาช้าหรือเร็วอยู่ที่ว่าเขาจะแก้ปมในเรื่องที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ และร้องไห้ได้เร็วแค่ไหนนะคะ ถ้าหากเขาคิดวิธีนี้ได้เร็ว เขาก็จะกลับมาเร็ว แต่ถ้าหากเขาหาวิธีเยียวยาจิตใจคุณยังได้ไม่ดีพอ เขาก็อาจจะกลับมาช้านิดนึงนะคะ แปดไม้เท้าแต่จ๋ามองว่าไม่นานค่ะ แปดไม้เท้าคือการพุ่งมาแบบไม่สนอะไร ซึ่งมันสอดคล้องกับนิสัยเด็กถือดาบที่จ๋าบอกไปนะคะว่าคนมีอีโก้แบบเขาถ้ามันหมดความอดทนหรือว่าทนกับความอึดอัดได้ไม่มาไม่นานไม่มากพอ ทุกอย่างมันจะประเดประดังทุกอย่างจะทำแบบไม่สนใจโลกไม่สนใจอะไรเลย ดังนั้นมันมีแนวโน้มว่าคนคนนี้จะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ เพราะเขาเริ่มทนกับความอึดอัดในตอนนี้ไม่ไหวแล้ว บวกกับคุณเริ่มสวยขึ้นหล่อขึ้นและมีคู่แข่งมากขึ้น เขาจะไม่ยอมให้ใครได้คุณไปแน่นอน ดังนั้นเขามีโอกาสจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ ภายใน แปด ชั่วโมง แปด วันหรือ แปด สัปดาห์ แต่ช้าที่สุดนะคะ ช้าสุดๆ ไม่เกินเดือนเมษายน คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะเสียคุณไปนะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า คนที่เกิดวันที่สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ